เบิ่งลุงจงสิเอาตอออก สิเอาออกได้บ่ เอาออกแล้วตอหนึ่ง อันนี้ตอที่สอง มาลุ้นกันว่าลุงจงจะเอาตอที่สองออกได้บ่ ตออีหยัง ไม้ดู่บ่ ไม้ดู่คือใดบุ มื้อนี้ลุงจงรับจ็อบแต่เช้าเลยมื้อนี้ เดี๋ยวป้าเสริมสิพาไปเบิ่งดอกไม้ อยู่บ้านป้าเสริมดอกไม้งามงาม อันนี้บักพร้าว บักพร้าวลูกชายลุงจงปลูกไว้ อันนี้สาวน้อยปะแป้ง ว่าซั่นว่าชื่อมัน ดอกไม้งามงามพี่น้อง ดอกไม้งามค่ะ อันนี้ลีลาวดีบ่ ป้าเสริมบ่แน่ใจว่ามันแม่นลีลาวดีบ่ อันนี้คุณนายตื่นสาย อันนี้กวักมรกต อันนี้ต้นสักใหญ่เด้อจ้า อยู่หน้าบ้านป้าเสริม ปลูกไว้น่าจะเกือบ 30 ปีแล้วล่ะ ต้นสักใหญ่ ต้นสักใหญ่ค่ะ ต้นมัน ป้าเสริมพามาเบิ่งดอกไม้ ดอกไม้ยายปลูกไว้ มีกะเพราพร้อม มีดอกไม้พร้อม อันนี้ชื่อหยังบ่ฮู้ ป้าเสริมจำบ่ได้ อันนี้ชื่อว่า น่าจะเป็นทองอุไรเนาะ ทองอุไร นี่ก็สวยสวย มีต้นวาสนา อยู่หน้าบ้านป้าเสริมด้วยจ้า ทองอุไร งามบ่ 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 ขออนุญาตศาลตา ศาลยาย อันนี้ดอกไม้อีหยังบ่ฮู้ นี่ก็งามงาม คือดอกมะลินี่แหละเนาะ ก็งามงามค่ะ นี่ก็งาม งามคักว่ะ ดอกไม้งามงาม อันนี้ดอกมะลิ ดอกมะลิหรือดอกรักอันเดียวกันบ่นอ งามงามพี่น้องเพีย งามงาม ดอกไม้กำลังสิบานมึงนะ งามค่ะ อันนี้ก็ชื่อดอกหยังบุเนี่ย อันนี้มันชื่อดอกหยังบุพี่น้อง ป้าเสริมบ่แน่ใจคือกัน งามงามเลย ดอกมันงามงามนี่ เอาพันธุ์มันไว้เนาะ ปลูกหลายๆ โอ้ งามคักดี ดอกขาว สวย สดใส ขาวสะอาดบริสุทธิ์เนาะ ดอกมันงาม ถ่ายไปใกล้ๆ ให้เบิ่ง มันชื่อดอกหยังบ่ฮู้นะ ป้าเสริมก็บ่รู้คือกัน บ่แน่ใจนะ พี่น้อง งามงาม คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกป้าเสริมแหน่เด้อ มันคือดอกหยัง ป้าเสริมบ่รู้ บ่มีความรู้ทางดอกไม้นะ เพิ่นพาเอิ้นก็เอิ้น แต่ว่าตัวนี้บ่ฮู้ว่ามันชื่อหยังเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งลุงจงไปเอาอันตอไม้ออก มันสิออกบ่ หน้าบ้านป้าเสริม ร่มรื่น บ้านป้าเสริม บ้านป้าเสริม พ่อใหญ่จงก็เอาเสื่อพาดหน้าต่างไว้ <laughs> ตอนเช้าๆ เด้อจ้า หน้าบ้านป้าเสริม หน้าบ้านป้าเสริมเป็นซี้เด้อจ้า ข้างบ้าน นี่ข้างบ้านป้าเสริม ชีวิตแบบบ้านๆ ออกไปเนาะ ตอไม้ตัวนี้